สวัสดีค่ะ ก็มาตามคำที่เคยสัญญาไว้นะคะว่าจะลงคำทำนายดวงโดยภาพรวมนะคะในเดือนพฤษภาคมเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของสถานการณ์โควิดและก็ในเรื่องของภาพรวมในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะค่ะคราวนี้ถ้าดูจากหน้าไพ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยถามว่าเดือนหน้านะคะเรายังเหนื่อยกันอยู่ไหมบอกเลยว่ายังเหนื่อยอยู่นะคะยังเหนื่อยอยู่แล้วถ้าถามว่าในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยนะคะยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่รวมทั้งในช่วงเดือนหน้าในเรื่องของมาตรการอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวทางรัฐรัฐบาลก็จะมีมาตรการอะไรออกมาอีกนะคะแล้วก็ถ้าในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะในช่วงเดือนหน้าเดือนพฤษภานะคะก็จะมีคนได้รับการฉีดวัคซีนที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกัน ในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยมันก็ยังไม่ได้จบไปทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะใบนี้นะคะในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อมันยังไม่ได้จบทีเดียวนะคะมันก็ยังคงมีอยู่เผลอๆอาจจะมีการพัฒนาสายพันธุ์มากขึ้นด้วยนะคะน่าจะมีการพัฒนาสายพันธุ์หรือข้ามสายพันธุ์ขึ้นไปอีกค่ะดูเหมือนจะดีนะคะดูเหมือนจะดีอ่าแต่สักพักมาอีกแล้วนะคะและอย่างที่บอกน่าจะมีการผสมผสานของสายพันธุ์หรือเขาเรียกว่าตัวของเชื้อโรคเองอ่ะเขาอาจจะมีการพัฒนาตัวเขานะคะแล้วก็กลับมาเล่นงานเราอีกค่ะเพราะฉะนั้นก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะอย่าประมาทอย่าคิดว่าไม่มีอะไรหรอกนะคะเพราะว่าเรากำลังอยู่กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาเขาเห็นเราเขาจ้องเล่นงานเราแต่เราไม่เห็นเขาเลยเราไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่สิบสองใบตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้คือไพ่สิบสองใบของเดือนหน้านะคะเดี๋ยวเราค่อยมาตรงนี้ไพ่สิบสองใบของเดือนหน้านะคะอ่ะโดยภาพรวมในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการค้าขายในช่วงเดือนหน้าก็ยังคงเป็นช่วงเดือนที่ยังเหนื่อย นะคะการเงินรายได้จะหามาได้แต่ละแต่แต่ละอย่างนี่บอกเลยว่ามันเหนื่อยนะคะอันนี้เขาเรียกว่ารายได้ที่เข้ามาก็คือค่อนข้างจะเหนื่อยแต่นะคะใบนี้มันยังหมายถึงว่าถ้าในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะในเรื่องของการเล่นหุ้นเขาเรียกคนจะหันมาสนใจในเรื่องของการเล่นหุ้น กันมากขึ้นนะคะคนจะหันมาสนใจในเรื่องของการเล่นหุ้นกันมากขึ้นอาจจะเปลี่ยนจากลักษณะของเงินออมมาเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะคราวนี้ถ้าจะเล่นหุ้นก็ดูดีๆนะมันจะมีทั้งคนที่แบบว่ามีการมาชักชวนนะคะหรือเขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นลูกโซ่ในตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะค่ะแต่คนแต่ดูจากภาพรวมอ่ะอ่านะคะก็คือคนจะมาสนใจในเรื่องของการเล่นหุ้นอะไรกันมากขึ้นมาเก็งกำไรค่าเงินกันมากขึ้นค่ะแล้วก็ในเรื่องของโรคระบาดนะคะอันเนี้ยในเรื่องของโรคระบาดก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็คงยังหนักหน่วงอยู่นะคะโรคก็คือยังเล่นงานเราอยู่ค่ะไวรัสตัวนี้มันก็ยังรอเล่นงานพวกเราอยู่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาในในเรื่องของเศรษฐกิจก่อนดีกว่า ในเรื่องเศรษฐกิจที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการหารายได้นะคะค่อนข้างจะฝืดเคือง เศรษฐกิจอาจจะซบเซานะคะลงไปค่อนข้างเยอะเยอะมากทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของการทำงาน work from home ก็ยังคงมีอยู่นะคะในเดือนหน้าค่ะ การทำงานแบบ work from home ยังคงมีอยู่นะคะ ทำงานที่บ้านนะคะค่ะหรือแม้แต่ในเรื่องของการเรียนก็คือในเรื่องของการเรียนออนไลน์ค่ะในเดือนหน้าก็ยังคงมีอยู่ตลอดต่อเนื่องทั้งเดือน รวมทั้งในเรื่องของการทำงานแบบ work from home เดือนหน้าก็ยังมียังมีต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนเช่นกันค่ะ แล้วก็ใบนี้มาหาใบนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าถ้าประชาชนรากหญ้าน่ะในเรื่องเงินนะคะ ในเรื่องเงินจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ลำบากหรือขัดสน นะคะค่อนข้างที่จะลำบากหรือขัดสนถ้าในช่วงในเรื่องของคนรากหญ้ารวมทั้งนะคะ ในเดือนหน้าหน่วยงานบางแห่งก็อาจจะมีการปรับการลดในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายได้ลงนะคะ คืออาจจะไม่ได้ปลดแต่อาจจะมีการลดในเรื่องของรายได้ลงค่ะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนในเรื่องการเงินกันให้ดีๆนะคะเราเราท่านท่านทุกคนเลยนะคะ รวมทั้งแม่หมอเองด้วยก็เช่นกันนะคะอ่ะคราวนี้ มานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติแล้วว่าอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะคะ หรือเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเดือนหน้าก็คือในเรื่องของไฟไหม้ในเรื่องของอาคารนะคะ พวกตึกสูงค่ะพวกตึกเอ่อตึกหาไม่ใช่ตึกตึกนะคะตึกตึกสูงอาคารสูงอ่ะนะคะ ต้องระวังนิดนึงจะมีเหตุในเรื่องของเขาเรียกจะมีเหตุการณ์ในเรื่องของเพลิงไหม้และตึกถล่มตึกทรุดพวกนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้านั่นก็น่าจะเป็นประมาณช่วงกลางๆเดือนพฤษภานะคะเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ไม่คิดฝันในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของฟืนไฟในเรื่องของอาคารถล่มเกี่ยวพวกตึกสูงพวกนี้ก็คงต้องระวังด้วยนะคะ คนที่ทำงานอยู่ในตึกสูงๆในกรุงเทพก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะแต่ยังดีว่าเดือนหน้ามันยังเป็นลักษณะของการ work from home อยู่ค่อนข้างเยอะ แต่บางส่วนก็อาจจะต้องมีการเดินทางไปทำงานอยู่ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของโจรขโมยก็คือจะเยอะขึ้น โจรขโมยจะมากขึ้น โจรขโมยจะเยอะขึ้นค่ะ เออแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือเขาเรียกว่าการ ความยังไม่เพราะเรื่อง temperance ไปเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าบางคนอาจจะมีภาวะในเรื่องของความเครียดค่อนข้างสูงนะคะ โดยเฉพาะระวังในเรื่องของพวกโรคซึมเศร้า หรือคนที่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วทำร้ายตัวเอง หรือเขาเรียกว่าท้อแล้วไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องความคิดตรงนี้ด้วยนะคะค่ะ เหตุการณ์พวกนี้มันจะผ่านมาสักพักหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าผ่านมาเพื่อสอนความอดทนให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปท้อนะคะ เพราะว่ามันก็โดนกันทุกคนน่ะนะคะ ทุกคนทุกอาชีพนะคะ ทั่วโลกอ่ะมันมันกระเทือนกันไปหมดนะคะ อ่ะคราวนี้มานะคะในเรื่องของการนะคะในเรื่องของการเรียนการศึกษาเมื่อกี้บอกไปแล้วเนอะค่ะก็คือในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ยังต้องมีการเรียกว่าเรียนเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะอันนี้ในเรื่องการเรียนการศึกษาค่ะอันนี้ก็คือไพ่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องเด็กๆค่ะก็คือการทำงาน work from home นะคะเด็กๆก็คือเรียนออนไลน์คนทำงานทางด้านคนทำงานออนไลน์นะคะถ้าในเรื่องของการหาเงินหารายได้เดือนหน้าก็ยังค่อนข้างจะหนักอยู่นะคะวันนั้นที่ลงไปแล้วว่าใครที่เพิ่งเปิดธุรกิจทำการค้าอะไรในช่วงนี้บอกเลยว่าต้องอดทนให้มากๆนะคะอดทนมากๆเลยอย่าท้อนะคะอย่าท้อค่ะคราวนี้มานะคะ การค้าขายด้วยอ่ะเมื่อกี้ลืมไพ่ใบนี้ไปอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้คือไพ่พื้นดวงของปีหน้านะคะดวงดวงภาพรวมปีหน้า ก็คือในเรื่องของถ้าเป็นส่วนในของทางรัฐบาลเนี่ย ใช้จ่ายเงินเยอะมากใช้จ่ายเงินมหาศาลมากนะคะจะใช้ไปในเรื่องของการซื้อวัคซีนหรือในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ นะคะเดือนหน้าเนี่ยภาครัฐอะไรต่างๆนะคะจะใช้เงินค่อนข้างเยอะค่ะ คราวนี้มาสามใบนี้ก็คือค้าขายโดยทั่วไปนะคะที่เมื่อกี้ก็บอกแล้วเนาะการค้าขายโดยทั่วไปนะคะได้ไพ่ใบนี้มาค่ะซึ่งไพ่ปิดเป็นไพ่เดอะมูนนะคะไพ่ของความเครียดไพ่ของความวิตกกังวลนะคะเพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็งต้องอดทนไพ่ The World นี่อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆมันก็กระจายไปทั่วโลกนะคะทั่วโลกทุกคนแหละนะคะได้รับผลกระทบหมดเพราะฉะนั้นอย่าไปท้อนะคะเดือนหน้ามันก็ยังมีอยู่นะคะการค้าขายโดยทั่วไปโดยภาพรวมก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ค่ะ มันมีผลกระทบกันเนาะ คราวนี้มาสามใบนี้นะคะสามใบนี้ ห้างสรรพสินค้าค่ะห้างสรรพสินค้านะคะห้างสรรพสินค้าก็คือได้สามใบนี้ขึ้นมานะคะ สามใบนี้ก็คือถ้าเป็นในส่วนของห้างสรรพสินค้าอ่ะทางรัฐหรือว่าทางห้างเองนะคะก็อาจจะมีนโยบายอะไรออกมาเป็นนโยบายที่ค่อนข้างเข้มงวดหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะอันนี้ในส่วนของห้างสรรพสินค้านะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีนโยบายอะไรใหม่ๆออกมานะคะอันนี้คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือในเรื่องของนโยบายโดยภาพรวมค่ะ ถามว่านะคะคราวนี้นโยบายนี้มันมาเจอกับไพ่เก้าไม้เท้านะคะมันอาจจะเป็นนโยบายที่นะคะทุกคนหรือแม้แต่คนทำงานนะคะคนทำงานในห้างก็อาจจะรู้สึกว่าโหมันมันอึดอัดเนี่ยที่ต้องอยู่ภายใต้สภาวะหรือกฎระเบียบอะไรตรงนี้ออกมานะคะแต่มันมีความจำเป็นนะคะที่ทุกคนอาจจะต้องทำตาม ค่ะอันนี้ก็คือในส่วนของห้างสรรพสินค้าก็จะมีกฎระเบียบอะไรใหม่ๆออกมามีนโยบายอะไรใหม่ๆออกมานะคะซึ่งเป็นนโยบายที่ค่อนข้างเข้มงวดค่ะ แต่มันก็ส่งผลดีอะเนาะมันก็คือคนไปเดินก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะคะแต่ถามว่า เอ่อคนยังมีไปเดินไปอะไรอยู่ไหมก็คือยังมีเดินอยู่นะคะยังมีเดินอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆต่างๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรขึ้นมาหรือจะมีนโยบายที่ค่อนข้างเข้มงวดออกมาใช้นะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าการเข้าไปเดินในห้างมันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนก่อนนะคะหรือจะต้องรีบไปรีบกลับประมาณนั้นค่ะ คราวนี้มา ต่อด้วยสามใบนี้นะคะ ต่อด้วยสามใบนี้อ่ะการระบาดอ่ะสามใบนี้ถามว่าการระบาดจะเบาลงไหม นะคะเมื่อกี้ทำหัวข้อเรื่องเอาไว้ละเดี๋ยวพอมาอาทิตย์จะได้พูดทีเดียวค่ะอันนี้คำถามนี้สามใบนี้ก็คือในคำถามที่ว่าการระบาดของโรคในช่วงเดือนพฤษภาจะเป็นเช่นไรนะคะถามว่ามันเบาลงไหมดูจากไพ่แล้วก็ยังไม่ได้เบาลงนะ ทุกคนยังต้องต้องดูแลตัวเองอยู่นะคะทุกคนยังต้องดูแลตัวเองอยู่ไพ่ไม้เท้านี่ก็คือในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในเดือนหน้าก็ยังไม่ได้ดีขึ้น นะคะภาวะเศรษฐกิจในเดือนหน้ายังไม่ค่อยดีขึ้นเลยแทบจะยังไม่ดีขึ้นเลยแหละนะคะการแบกรับการเหน็ดเหนื่อยกับภาระรายจ่ายอะไรต่างๆที่เราจะต้องเจอ ค่ะ คราวนี้ไพ่ใบนี้นะคะที่เมื่อกี้บอกว่ามันอยู่ในคำถามที่ว่าการระบาดของของของโควิดจะเบาลงไหมอย่างที่บอกยังไม่เบานะคะแล้วก็ถ้าในเรื่องของวัคซีนนะคะเรื่องวัคซีนในช่วงเดือนหน้าก็คือถ้ามีเข้ามามันก็อาจจะยังไม่ได้ทั่วถึงทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นคนติดคนป่วยคนเจ็บนะคะคนเสียชีวิตในเดือนหน้าก็ยังมีอยู่ นะคะเดือนหน้าก็ยังมีเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดีๆเลยนะคะ อ่าคราวนี้สามใบนี้จะมาในคำถามที่ว่า คนว่างงานคนตกงานจะมีเพิ่มขึ้นไหมคนว่างงานคนตกงานก็จะมีอีกนะคะอาจจะมีบริษัทห้างร้านบางที่ที่แบบเขาไม่ไหวแล้วนะคะเขาปิดตัวลงนะคะเขาปิดตัวลงก็จะทำให้มีคนว่างงานมีคนตกงานเยอะขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครมีงานทำอยู่ก็เขาเรียกว่ากอดงานเอาไว้แน่นๆ อ่ะคราวนี้สามใบนี้ จะเป็นคำถามในเรื่องของร้านอาหารร้านนวด อ่าร้านอาหารร้านนวดนะคะในเดือนหน้าถ้าเป็นร้านอาหารนั่งทานทั่วๆไปนะคะในเดือนหน้าก็คือก็คือยังเปิดได้อยู่แต่ในเรื่องของระยะเวลาในการเปิดการปิดก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ก็ยังขายได้นะคะยังขายได้เออแต่เมื่อกี้ลืมเปิดไพ่ถามเรื่องผับบาร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันอันนี้เป็นร้านอาหารทั่วๆไปนะคะก็คือยังขายได้อยู่ยังเปิดได้อยู่แต่จะต้องมีการจัดระบบระเบียบใหม่เท่านั้นนะคะ อ่ะคราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องของอ่าร้านนวดนะคะร้านนวดยังเปิดได้ไหมเดือนหน้าก็คือกลางเดือนไปแล้วก็จะกลับมาเปิดได้ค่ะกลับมาเปิดได้นะคะแต่ถามว่าลูกค้าจะเยอะขึ้นไหมลูกค้าจะยังไม่ได้เยอะนะ นะคะ ลูกค้าจะยังไม่ได้เยอะนะคะ ถ้าเป็นพวกร้านนวดร้านสปาเปิดได้นะคะ แต่น่าจะเป็นกลางเดือนไปแล้ว แต่จะเป็นการเปิดภายใต้นโยบายที่เข้มงวด นะคะ ภายใต้นโยบายที่เข้มงวดก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันก็จะมาสอดคล้องกับไพ่ใบนี้นะคะ ซึ่งเป็นไพ่พื้นฐาน สิบสอง ใบ โดยภาพรวมนะคะ อย่างที่บอกว่าการหาเงินหาทองในช่วงเดือนพฤษภานะคะ หาเงินยากมากนะคะ แต่ละคนจะหาเงินยากมาก รายได้ที่เคยมีที่เคยได้มันก็จะไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มาเหมือนเดิมนะคะ รวมทั้งในเรื่องของคนที่ทำงานประจำกินเงินเดือนนะคะ บางองค์กรบางแห่งก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับการลดนะคะ อาจจะมีการปรับมีการลดอะไรบางอย่างขึ้นไปนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ถามกันว่า แล้วถ้าเป็นพวกผับบาร์พวกร้านเหล้าในเดือนหน้าจะเป็นเช่นไรนะคะ ผับบาร์ร้านเหล้าในเดือนหน้าจะเป็นเช่นไร ผับบาร์ร้านเหล้าในเดือนหน้าจะเป็นเช่นไรนะคะ โอ้โห อือหือ อุ้ย นะคะ ถ้าถามว่าผับบาร์ร้านเหล้านะคะ ในเดือนหน้าจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ โอ้ถ้าคนทุนหนาก็ยังประคองตัวเองได้ แต่ถ้าคนทุนน้อยบอกเลยว่า หนักมาก นะคะ ถ้าคนทุนน้อยบอกเลยว่าหนักมาก แล้วก็เรียกว่า เอ่อ ต้องช่วยตัวเองอะนะคะ ต้องช่วยตัวเองอะ ไม่มีใครช่วยเราได้นะคะ ต้องช่วยตัวเอง ถ้าเป็นพวกผับบาร์พวกร้านเหล้านะคะ เดือนหน้าบอกเลยว่าหนักนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้อีก บางที่ก็อาจจะต้องมีการปิดกิจการไปเลยก็มี นะคะ บางที่อาจจะต้องมีการปิดกิจการไปเลยก็มี เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าทนแบกในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำถามสำหรับพวกร้านผับบาร์ร้านเหล้าต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนหน้าอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าคนทุนหนายังไปได้ต่อ ยังพอประคองไปได้ ยังพอมีเงินเลี้ยงตัวเลี้ยงลูกน้องไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ทุนน้อยนะคะ ก็บอกเลยว่าหนักนะคะ ค่อนข้างหนักทีเดียวค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคำทำนายโดยภาพรวมของเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่ค่อนข้างจะเจาะเจาะลึกเจาะละเอียดนะคะ ส่วนใครที่อยากจะนะคะ อยากจะให้ทำคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากที่ทายเอาไว้นะคะ ก็คือเอ่อส่งคำถามเข้ามาได้หรือส่งคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้นะคะ อยากจะให้ทำคลิปอะไรออกมา หรืออยากจะถามเกี่ยวกับอะไรในเดือนหน้านะคะ ก็คือส่งคำถามเข้ามาใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ